เจ็ดแปดสี่ศูนย์ ครับ เนียบหรูคลาสสิกสไตล์ผู้ดีอังกฤษสไตล์ชอด่านช้างกรุ๊ปที่ตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับ เก่านอกเช็คร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ จากชอด่านช้างกรุ๊ปตัวจริงแน่นอนครับ ที่นี่ที่เดียวครับ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ ครับคาน่าคาราโลครับ เครื่อง Power Star หกสูบ หรือเช็คคาน่าเครื่องเกียร์ท้ายและเกียร์เป็นเกียร์ สิบสอง ครับ แล้วก็นี่พร้อมเวลาหลังยางใหม่สี่เส้นนะครับ นี่ พร้อมจะส่งไปจังหวัดกำแพงเพชรครับ นี่คงกองเป็ดเย็นไหมครับ เย็นโอ้อิจฉาเลยเนี่ย คนคนถ่ายร้อน นี่ครับขอเร่งเช็คเครื่องให้ดูหน่อย เอ้ก็เจ็ดแปดสี่ศูนย์ครับ จังหวัดกำแพงเพชรขอให้ฟ้าร่ำรวยร่ำรวยครับ ตัวจริงที่นี่เดียวครับ